ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการสนับสนุนเงินทุนส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนเงินทุนส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกสหกรณ์ในการจัดหาโคเนื้อกระบือแพะและแกะเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้จากการประกอบอาชีพหลักและประกอบอาชีพเสริมเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความกินดีอยู่ดีตลอดจนสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหนี้ค้างของสมาชิกสหกรณ์ซึ่งเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนลดการพึ่งพาเงินทุนจากแหล่งเงินทุนที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดได้พิจารณาอนุมัติเงินโครงการสนับสนุนเงินทุนส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกสหกรณ์จำนวนสามสหกรณ์ประกอบไปด้วยสหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์จำกัดจำนวน สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเพื่อเป็นทุนให้กับสมาชิกกู้ยืมประกอบอาชีพเลี้ยงโคจำนวน สี่สิบเก้า ราย สหกรณ์การเกษตรนามนจำกัดจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเพื่อเป็นทุนให้กับสมาชิกกู้ยืมประกอบอาชีพเลี้ยงโคจำนวน สิบห้า ราย สหกรณ์การเกษตรคล้องชัยจำกัดจำนวน สามแสน บาทเพื่อเป็นทุนให้กับสมาชิกกู้ยืมประกอบอาชีพเลี้ยงโคจำนวน หก ราย
เริ่มตั้งแต่ตั้งสหกรณ์มาทำอิฐก็อยู่มาตลอด เพิ่งมีปีนี้แหละมีโครงการมีเงินมาให้ อ่าสมาชิกกู้ยืมมาซื้องัว มาซื้อควายสหกรณ์ทางศูนย์เพิ่นได้ส่งเสริมให้เลี้ยง ว่าเลี้ยง เป็นอาชีพเสริม ผมก็ดีใจหลาย
สหกรณ์น้ำมนต์นะครับให้เงินมาซื้อ งัวมาเลี้ยงผมก็มีรายได้เสริมแต่เพิ่มขึ้นคือขายขี้งัวก็ได้นะครับถึงงัวได้สองโตเงินเนาะเงินหาหมื่น ผมก็มีรายได้เพิ่มมีขายขี้งัวน้ำแน่อย่างเงี้ยครับ
ได้โครงการจากสหกรณ์การเกษตรของชัยจำกัดนะครับ ช่วยเหลือมา ซื้อโคนะครับ ได้โคสองตัว ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับ ใกล้จะออกแล้วนะครับ ก็ในวงเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายได้ เพราะว่าก็ขาย นะครับเอ่อ ฝุ่นนะครับ เขาเรียกฝุ่นเนาะเออฝุ่นขี้วัวนี่แหละนะครับ สามกระสอบร้อยนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ก็พอพออยู่ได้นะครับ
ตัวผมเองก็ได้เอามาซื้องัวนะครับ ในงัวสองตัวนะครับห้าหมื่นนะครับพร้อมโรงเรือน นะครับแปลงหญ้านะครับแปลงหญ้าอยู่ข้างล่าง
โอ้เฮา พอดีเพิ่นให้ทุนมาก็เฮาได้มาลงทุน ซื้องัวไว้นั่นล่ะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ขอบคุณสหกรณ์ที่ให้ผมกู้เงินมาห้าหมื่นบาท มา มาสร้างรายได้เป็นกองทุนเรื่องซื้องัวเลี้ยงจำนวนสองตัวครับ
ครับก็ขอขอบคุณสหกรณ์เกษตรคลองชัย ที่ได้สนับสนุน เงินทุนให้ผมมาซื้อ งัวเลี้ยง ขอบคุณหลายครับ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ได้สนับสนุนกองทุน มาให้ซื้องัวซื้อควายได้เลี้ยง ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับในส่วนนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง ส่งเสริมนะครับสหกรณ์จังหวัดและก็กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ที่ มี โครงการดีๆนะครับให้สมาชิกสหกรณ์เขาได้ ส่งเสริมอาชีพนะครับให้มีรายได้ เพื่อที่แก้ไขปัญหา หนี้สินของเกษตรกรนะครับ ที่เอา เอามาเลี้ยงงัวนะครับก็ที่มีรายได้นะครับ เพื่อจะได้ กระจายให้สมาชิกคนต่อๆไปอีกนะครับขอขอบคุณกรมส่งเสริมนะครับที่มีโครงการมาอีกจังซี่นะครับ หวังว่านะครับสมาชิกสหกรณ์เราก็จะได้รับ การส่งเสริมอีกจังซี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ